สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าครัวทำกับข้าวกันนะคะ วันนี้เราจะมาผัดผัดหมี่เนาะ เราจะมีเส้นหมี่อยู่แล้วก็ มีซอส อะไรอะผัดไทย มันจะออกแนวผัดหมี่ผัดไทยอะค่ะทุกคน แต่เราจะใส่เครื่องไปหลายๆอย่างเลย แครอทเนาะ แล้วก็เราจะใส่เบคอนด้วย เราจะใส่ ไอเนี่ยพริกพริกอะไรพริกหวานเหรอ หอมหัวใหญ่ ใส่ไข่ ใส่เห็ด ใส่เห็ดตัวนี้ ก็มีมะเขือเทศ ก็มีเส้น เส้นของเรา โอเค เดี๋ยวเตรียมของเลยค่ะ นี่ใส่พริกหวานด้วย เราจะหั่นพริกเป็น ชิ้น ไม่ใหญ่มาก กำลังพอกิน เราจะหั่นเป็นชิ้น เล็กๆหน่อย ทำแบบง่ายๆค่ะ อะไรที่มีก็ใส่เข้าไป ดัดแปลง ทำกินเอง หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ อะไรที่อยากกินก็ใส่เข้าไปได้เลย ไม่ไม่ต้องไอ้นี่ เพราะเรากินเอง เราทำกินเอง แค่รสชาติมันอร่อยก็พอแล้ว แค่รสชาติอร่อยก็พอแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะใส่เห็ดด้วย เดี๋ยวเราจะใส่เห็ดตัวนี้ไปด้วย หั่นเป็นชิ้นบางๆเหมือนเดิม ชอบกินเห็ดก็ใส่เข้าไป เห็ดตัวนี้ไม่รู้เขาเรียกเห็ดอะไรแต่ว่ามันอร่อย เห็ดไม่รู้มันเรียกอะไร วันนี้เราทำ ผัดหมี่ ใส่ผัก ที่มีในตู้เย็นอะไรที่มีเราก็ใส่ใส่เบคอน
หั่นเบคอนเป็นชิ้น บางๆ อืม
Ah, it's warm outside now.
มีด แค่นี้พอ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ไปด้วยสองฟอง ของเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลย ก็จะมีหมูเนาะ เป็นเบคอน เอาเป็นเบคอน มีเห็ด แล้วก็มีแครอท มี อ่าพริกใหญ่อะพริกเขาเรียกอะไรอะพริกใหญ่ๆอะแล้วก็มีหอมหัวใหญ่ซอย แล้วก็มีเส้นหมี่ มีเส้นหมี่ของเรา แล้วก็มีไข่ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไป ไฟก่อน ใส่น้ำมันเข้าไป ก็ทำกินแบบง่ายๆอะค่ะ ไม่ต้อง เอ่อของอาจจะไม่ครบเครื่อง แต่ว่าเราสามารถดัดแปลงได้เนาะ ใส่น้ำมันเข้าไป หน่อยนึง มันร้อนแล้ว ใส่ หอมหัวใหญ่เข้าไปเลยค่ะ อืม ผัดให้มันหอมหน่อย ใส่เบคอนเข้าไป ใส่นะคะ คั่วให้คลุกเคล้าให้เข้ากัน เรายังไม่ได้ปรุงนะ ให้เบคอนมันสุก พอประมาณแล้วก็เดี๋ยวค่อย ใส่ แล้วค่อยปรุงเครื่อง เราจะใส่เห็ดเข้าไปก่อน ใส่ซีอิ๊วขาว กะเอา เราใส่ซอสหอยเข้าไปด้วย แล้วใส่แครอท ก็พริกใหญ่ ผัดให้มันเข้ากัน ไฟแรง ผัดให้มันเข้า คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน เอ เราจะใส่เส้นเข้าไป กลิ่นหอมมากตอนนี้ อ่ะเอามาคลุกกัน โอเค ได้แล้วผัดไทยของเรา ผัดเส้นหมี่
นี่คือผัดไทยของเราผัดเส้นหมี่ของเรา เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาชิมกัน
เยี่ยม โอเค ที่รักมาชิม
Mm, อร่อย
อร่อยไหม
อืม
โอเค
อร่อยอร่อย
เยี่ยม เลย
Yummy. Mm? You put new ice in?
Yes.
I think not really better.
เราจะไปเก็บแตงกวามากินกับผัดไทย นี่แตงกวาที่ลุงเขาปลูกไว้ อ้าว ตอนนี้มันได้ผลแล้ว โอ้ นี่ไงลูกมัน ใหญ่เลย ตัดเลย มีลูกเดียวนะ
Okay.
Yes โอเค
Long grow.
ลุงปลูกแตงกวาได้ลูกเดียวได้กินแล้ววันนี้ ไปไปกิน
Okay.
ไปเสร็จแล้วเราจะกินผัดหมี่กับแตงกวาที่ลุงเขาปลูกไว้ <laughs> ตะกี้ไปเก็บมา อ้าว อันนี้ของลุง แตงกวา
I want to taste.
เทส
อร่อย
กู๊ดอร่อย
Mm.
โอเค ไป
Same, same Thailand, I think.
อ๋อ เหมือนของไทยเลย
อร่อย
อืม
Mm?
โอเค
Okay. Thank you.
Thank you
Taking on Vladimir Putin
กินข้าวกัน ค่ะ
in the face of the appalling war in Ukraine. I took on the Brexit negotiations and I've delivered the Northern Ireland Protocol Bill to help fix the issue.
อร่อย